เป็นอีกที่หนึ่งครับที่อำนาจโซลาร์เซลล์ครับได้มาท้าทาย <laughs> พื้นที่แถวนี้ก็คือมันเจาะยากครับแถวนี้ เจ้าของบ้านท่านบอกว่าเจาะยากก็เลยแบบ อยากจะให้ช่างอำนาจลองมาเจาะให้ดูให้หน่อยช่างอำนาจบอกว่าลองมาดูนะครับเพื่อที่อยากจะให้ คุณตาท่านได้ทำการเกษตรนะครับ เห็นบอกว่าเจาะมากี่ที่แล้วนะครับ
สองครับ
2ที่แล้วครับ มันเป็นยังไงครับ
มันโจมันพอได้ใช้อ่ะ
มันพอได้ใช้แต่มันไม่ได้เยอะเนาะ
มันไม่ได้เยอะ
ครับผม ก็เลย มาดูนะครับ เห็นช่างทีมนี้มาอันนี้เป็นอุปกรณ์ในการวัดน้ำของเขาตอนนี้วัดแล้วนะครับ บอกว่า ตัวระดับน้ำบอกว่าเจอตรงนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ช่างเขาหน่อยนะครับ เป็นยังไงครับช่าง
ก็ พอจะได้อยู่ครับ
พอจะได้อยู่ใช่ไหมครับ
พอจะได้อยู่
ระดับความลึกของน้ำนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
50 เมตร
ประมาณ50 เมตร
ครับผม50 เมตร
50 เมตร
ก็พอจะได้น้ำซักผ้าอยู่ครับผม
<laughs> คุณตาก็รอด้วยความหวังว่าจะเจอน้ำวันนี้ เอาเขาเรียกว่าอะไรครับช่างอำนาจต้องแบกรับความหวังไว้นะ
แบกรับความหวังไว้
ว่าจะเจอหรือเปล่า
แต่มาถ้าไม่เจออำนาจโซล่าเซลล์ก็ต้องเจอน้ำครับผม มากับน้ำ
<laughs> นะครับ หลังจากวันนี้ก็โรงเรียนบ้านไทยเดิมก็ จัดมาแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับผม
หลังจากที่ชาวบ้านบอกว่าจอดตรงนี้ไม่เจอหรอกใช่ไหม
ไม่เจอครับผม
จัดไปปุ๊บเป็นยังไงบึ้มบึ้มเลย
บึกแตกเลย
อันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
รอดูรอชมรอชม
รอชมต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไง
ผมขอเจ้าแม่ธรณีแล้ว
ขออนุญาตเจ้าของสถานที่นะครับ
ครับผม
นี่เหมือนเดิมครับก่อนที่ช่างอำนาจจะเจาะเนี่ยก็มีการจุดธูป เป็นการขอขมานะครับแม่ธรณีว่าอยากจะได้น้ำเพื่อที่จะให้คุณตาได้ทำการเกษตรรอดูนะครับว่า
ย้ายหัวใจออก
จะเป็นยังไง
ขอท่าน
รอดูต่อไปนะครับ